สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เปิดหน้าให้ดูหน่อยนะฮะเผื่อท่านจำไม่ได้ว่าเป็นใคร ตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าบ้านเมืองกำลังมีปัญหากันอยู่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับทั่วโลกนะฮะต่างก็ประสบกับปัญหา ที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับจนกระทั่งพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังตัวกันมีการรณรงค์กันอย่าง ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับหลายหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือกันอย่างในกรณีที่ผมจะมานำเรียนสัมภาษณ์ท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะฮะก็ต้องห่างกันประมาณโดยประมาณเนี่ยนะครับเพราะว่าก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าณเวลานี้ มีการแนะนำให้อยู่กับบ้าน แล้วก็พยายามที่จะมาอยู่ใกล้กัน ก็ถือว่าเป็นการป้องกันการระบาดของเชื้อโรคเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ที่ผมนำท่านผู้ชมมาที่เรือนจำจังหวัดจันทบุรีนะครับที่ผมนั่งอยู่ที่นี่ยังไม่เรียบร้อยนะฮะเป็นศาลาแปดเหลี่ยมซึ่งอยู่ในบริเวณของเรือนจำจังหวัดจันทบุรีนะฮะ ที่ผมมาที่นี่คือต้องการที่จะนำเรียนขอสัมภาษณ์ท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดจันทบุรีนะฮะท่านอเนกทองลอยนะครับท่านอเนกทองลอยซึ่งท่านเป็นผู้หนึ่งในจำนวนทั้งหมด ในวันข้าราชการ ประจำปี 2563 แต่จะเป็น รางวัลตั้งแต่ประจำปีงบประมาณ 2562 นะฮะท่านผู้นี้ท่านอเนกเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมกับจำนวนข้าราชการ ที่ได้คัดเลือกมาให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ทำนองนี้นะฮะวันนี้ผมจึง มาขอสัมภาษณ์ท่านเพื่อต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบสำหรับคนดีคนมีผลงานคนที่เป็นตัวอย่างแก่จังหวัดจันทบุรีขอเชิญท่านผู้ชมได้รู้จักกับท่านอเนก ทองลอยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดีครับพี่
โอ้เห็นยังเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอยู่เลยเนี่ยเป็นเดินตรวจงานที่ไหนฮะ
เดินตรวจก็พอดีพี่มาพอดี
โอ้เลย มีแขกมาเยี่ยมมาเยือนบ่อยไหมเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยียนบ่อยไหม
ครับ ตอน นี้ก็ เราปิดเรือนจำก็น้อยหน่อย
นะฮะ
ฮะปกติก็จะเยอะอยู่ครับ
ครับก่อนที่ผมจะไปเข้าเรื่องถึงเรื่องทั่วไปเนี่ยนะผมจะมาเน้นตรงนี้ก่อนตรงที่ว่า
ครับ
ท่านเมื่อวันที่1 มกราคมวันที่1 เมษายนนี้จะเป็นวันข้าราชการพลเรือนใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วปรากฏเขามีกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
ก็วันที่1ก็เป็นวันเมษาก็เป็นวันข้าราชการพลเรือนเขา ทางรัฐบาลก็ได้มอบ เข็มคุดทองคำให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นของแต่ละจังหวัดแต่ละส่วนราชการแต่ละกระทรวงนะครับแล้วก็ผมก็โชคดีได้เป็นตัวแทนของกรมราชทัณฑ์คนหนึ่งของเรือนจำจังหวัดบุรีคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นคุดทองคำ ผลงานนี้ผมต้องขอยกให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ร่วมงานทีมงานทุกคนนะครับผมเองนั้นไม่สามารถที่จะทำงานได้สำเร็จถ้าขาด แรงสนับสนุนแรงขับเคลื่อนจากผู้ใต้บังคับบัญชาเฟืองทุกเฟืองต้องหมุนผมพูดกับผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่เสมอว่า รางวัลที่ผมได้มาในวันนี้เป็นรางวัลของทุกคน แล้วก็เป็นผลงานที่ประจักษ์ว่า เราได้ทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็เสียสละและอุทิศตนแก่ราชการนะครับและที่สำคัญคือว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ใต้บังคับบัญชานะเพราะโดยเฉพาะเราดูแลพี่น้องผู้ขังอยู่
อืม
เราต้องให้ความสำคัญกับเขาให้ความเมตตากับเขานะครับแล้วก็ ผลก็เกิดมากับ พวกเราในวันนี้คือผมขอพูดว่าเราเป็นผมแค่เป็นตัวแทน ไปรับมาให้พวกเราครับ
ปกติทุกปีมีการพิจารณารับรางวัลจะต้องไปรับที่กรุงเทพมหานครนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไปรับที่ไหนฮะปกติแล้ว
ไปรับที่ทำเนียบรัฐบาล
ที่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหม
นี่ปีนี้โรคโควิดระบาดทางรัฐบาลก็เลยให้แต่ละจังหวัดให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้มอบให้เพื่อว่ากลัวพวกเราเดินทางไปกรุงเทพก็จะไปสุ่มเสี่ยงกับโรคระบาดที่เรามองไม่เห็นนะครับแล้วก็ ชุมชนแออัดคนพวกเราไปแออัดก็ จะไม่ปลอดภัยนะครับรัฐบาลก็เล็งเห็นความสำคัญก็เลยให้ผู้ว่าท่านมอบให้
ก็เลยเหมือนท่านผู้ว่าเป็นประธานมอบเบ็ดเสร็จที่จันทบุรีเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้รางวัลครุฑทองคำนี่จะมีทั้งหมดกี่รางวัลฮะ
ที่จันทบุรีนี่สามรางวัล
3 รางวัลนะฮะนอกจากท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดจันทบุรีแล้วจะมี
ครับ ก็มีนายอำเภอแก่งหางแมวท่านปกครองนะครับ
ขอท่านในอำเภอแก่งหางแมวเหรอฮะ
และ ครับท่านปกครองแล้วก็
ปกครองบุญชูพุทธบุญชูกุศล
บุญ ใช่
ฮะแล้วมี
แล้วก็มีสาธารณสุขท่านหนึ่ง
สาธารณสุขเลยฮะ
สาธารณสุข สาธารณสุขท่านหนึ่ง
ก็จะเป็นคุณสมจิตยาใจนะฮะ
ใช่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 
สมจิตยาใจนี่ทราบมาว่าเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีใช่ไหมฮะ
สาธารณสุข อยู่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข
ครับแต่ว่าอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุข
จันทบุรี
สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ครับครับ
แล้วจากนั้นยังมีรางวัลในระดับจังหวัดอีกใช่ไหมฮะ รางวัลที่ไม่ได้ไปรับจากกรุงเทพไม่ใช่คุดไม่ได้ไม่
อ๋อไปเป็นพวก ประกาศนียบัตร
เป็นประกาศนียบัตร
กับ ข้าราชการ
ก็จะมีอีกจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่ง
อ๋อคือหมายถึงรางวัลที่ได้รับในจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ครับครับประกาศนียบัตรยกย่องชมเชย
ยกได้รับที่ได้รับรางวัลยกย่องชมเชยในการทำงานที่ดีเนี่ยนะฮะ
ครับครับครับที่ดีที่มีความขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ได้คัดการรับการคัดเลือก
ครับก็จะมี <laughs> อันนี้จะมีอีกประมาณ3 คนนะฮะ3 ท่านเหมือนกันนะฮะ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ก็ประมาณนั้นนะฮะ
ประมาณนั้น
ก็ถ้ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับการที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้เลยเอาครั้งนี้แล้วกันนะ
คือถามว่า รางวัลนี้ที่ได้รับก็เกิด มีความภาคภูมิใจที่เราได้ทำงานสนอง คุณแผ่นดินนะครับตอบแทนคุณแผ่นดินแล้วก็ ทาง ผู้บังคับบัญชานะครับเห็นผลงานเห็นความสำคัญที่งานเราออกมาแล้วก็ท่านก็ได้ยกเราเป็นตัวอย่าง
อืม
ให้กับ พี่น้องข้าราชการและบุคคลทั่วไปนะครับที่สำคัญคือผมความภาคภูมิใจคือผมต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมได้เห็น ผมเนี่ยเป็น ต้นแบบในการขับเคลื่อน
อืม
นะขับเคลื่อน หน่วยงานของเราให้ไปในทางที่ถูกต้อง
อืม
ที่แน่นอนเราต้องยึดถึง ระเบียบความถูกต้องความเป็นธรรม
อืม
นะครับแล้วก็ตัวหลักตัวบทกฎหมายอะไรที่ผิดกฎหมายผมบอกลูกน้องเสมอว่าเราไม่ทำ นะครับถ้าผิดกฎหมายไม่ทำ
อืม
เพราะเรามาดูแลพี่น้องผู้ขังเขา เราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
อืม
นะครับแล้วเรือนจำก็เป็นจุดที่สุ่มเสี่ยง ที่จะทำผิดกฎหมายได้ง่ายมาก
ครับ
นะครับพยายามอบรมบอกลูกน้องหน้าแถวทุกวันครับย้ำวันละนิดวันหน่อยข้อกฎหมายข้อปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับ
อืม แล้วรางวัลที่ท่านก่อนหน้านี้ท่านเคยได้รับรางวัลอะไรมามั้งมาก่อนหน้านี้ไหมฮะมีไหมฮะ
ก็มีรางวัลยุติธรรมทำลงของกระทรวง
อ๋อ
ยุติธรรม
อ๋อของกระทรวงยุติธรรม
ของกระทรวงยุติธรรมแล้วก็รางวัลพระธรรมรงค์ เงินของกรมราชทัณฑ์ และรางวัล หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโครงการกำลังใจของพระองค์ภานะครับที่ตอนนั้นที่ผมอยู่ที่เขาละกันจังหวัดตราดเราก็ได้รางวัล
อ๋อ
ชนะเลิศของประเทศนะครับตรงนั้น
อืม
นะครับก็ได้รางวัลต่างๆเยอะแยะเยอะมาก
โอ้เยอะแยะเลย
เยอะแยะมากแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างพอได้มาก็บอกลูกน้องเสมอว่าไม่ใช่ผบ.เป็นคนทำ
ครับ
คนเดียว
ครับ
รางวัลที่ได้มาเป็นรางวัลของพวกเรา
อืม
ที่พวกเราตั้งใจกันทำมา
ครับ
เราถึงมาถึงวันนี้นะครับ
รางวัลนี้แล้วจะเป็นวันรางวัลสุดท้ายไหมนะหรือว่าจะมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลต่อไปอีก
ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วแต่เรา ก็ตั้งใจทำงานไปตลอดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ครับครับ
ให้คุ้มค่า กับงบประมาณของทางราชการที่สนับสนุนมาคุ้มค่ากับงบประมาณของ พี่น้อง ภาคเอกชน ประชาชนที่ให้การสนับสนุนมานะครับทุกบาททุกตังค์ต้องเกิดผลสำเร็จ
อืม อืม ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องงานที่มีอยู่นะครับผมจะ วกกลับเข้ามาถึงเรื่อง โควิดสักนิดหน่อยนะฮะ
ครับครับครับ
ท่าน มีแนวทางในการแนะนำหรือว่าสนับสนุน ทั้งผู้ใต้บังคับบัญชาและรวมถึงตัวท่านเองและ ผู้ต้องขังยังไงฮะเกี่ยววิธีการป้องกันโรคนี้
สำหรับการป้องกันโควิดที่รัฐบาลท่านได้บอกให้พวกเราอยู่บ้านเพื่อช่วยเพื่อชาติถูกต้อง
อืม
เพราะถ้าอยู่บ้านถ้าใครเจ็บปวดปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีเลย นะครับเราก็สามารถแก้ไขได้ถูกต้องแต่ถ้าท่านไม่อยู่บ้านออกไปตามตลาดที่นู่นที่นั่นไปสถานบันเทิง เชื้อโรคที่ติดตัวท่านบางครั้งท่านไม่รู้ท่านก็จะไปติดคนอื่นแล้วทีนี้มันก็จะหายากแต่ถ้าท่านอยู่บ้านอยู่กับเราเฝ้ากับเรือนที่ท่านรัฐบาลท่านขอเนี่ย เดือนเดียวก็เราก็เห็นแล้วว่าท่านไม่ป่วยท่านไม่เจ็บแต่ท่านป่วยปุ๊บเราก็จะได้รักษาได้ถูกจุดถูกทาง
อืม
สำหรับเจ้าที่ผมที่นี่ผมก็ห้ามไปสถานบันเทิงโดยเด็ดขาด นะครับแล้วก็ถ้าเจ้าที่ติด ปุ๊บเนี่ยปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่คือว่าเราจะเอาใครมาดูแลผู้ต้องขังพี่น้องผู้ขังที่อยู่ข้างใน 2,500 คน นะครับเจ้าที่ก็ต้องมากักตัว 14 วัน ครับอะไรต่างๆแล้วจะเอาคนที่ไหนมาดูแลมาคุมเพราะฉะนั้นเจ้าที่และมาตรการในการควบคุมเนี่ย ผู้ขังที่เข้าใหม่หรือผู้ขังที่ออกจากศาลป่วยไปรักษาตัวโรงพยาบาลนะครับเราก็ กลับมาปุ๊บเราก็ แยกไว้ห้องกัก ดูอาการ 14 วัน นะครับ14 วันพอ 14 วันปุ๊บ ในระหว่าง1ถึง14 วันแล้วก็มีการตรวจไข้ทุกวันทั้งเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็พอครบ 14 วันแล้วก็ให้พยาบาลวิชาชีพของเรือนจำเราเลยซึ่งมีความรู้ด้านนี้โดยเฉพาะโดยตรงเนี่ยวัดไข้ แล้วก็ยืนยันว่า พี่น้องผู้ขังที่เรากักตัวอยู่ดูอยู่ 14 วันเนี่ย อาการปกติพอปกติปุ๊บเราก็จะแยกไปตามแดนต่างๆนะครับก็ต้องมีระบบการคัดกรองอยู่แล้วก็ เราก็ให้อยู่เป็นห้องเป็นหับที่ นั่นแล้วสำหรับห้องนอนทุกห้องเราได้รับการสนับสนุน แอลกอฮอล์
จากไหนฮะ
จากและเจลจากนายกเฉลิมพลศักดิ์คำ
อ๋อยกช้างนะครับครับ
นายกท่าช้าง เอาท่านเมตตากับเรือนจำมาก
ครับ
จะว่าเมตตาเรือนจำอย่างเดียวก็ไม่ได้ท่านเมตตากับทุกคน
แจกไปทั่วไปหมดนะฮะ
ท่านพอยกหูไปปุ๊บผบ.ทำไม่ต้องทำซื้อมาหรอกท่านมาเอาของไปก่อนหนังสือตามหลังก็ได้
อืม
ท่านเป็นคนที่ทำงานเร็ว
ครับ
และทำงานเพื่อประชาชนตรงนี้ น้ำใจท่าน ประเสริฐ
ก็เรียกว่านายกติดดินนะ
โอ้ถูกต้อง ถูกต้องท่านไม่ถือตัว
ครับ
ปุ๊บปั๊บมาเลยยกหูมาเลยหนังสือตามหลังที่ไหน มาฉีดมาพ่นดูแลให้หมดนะครับ
ครับเอาที่ความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ
ครับครับ
ทีนี้ถ้าจะพูดถึงญาติที่มาเยี่ยมนะฮะ
สำหรับญาติที่มาเยี่ยมตอนนี้เราก็งด แต่สามารถซื้อของฝากได้
อ๋อ
นะเราฝากเงินให้กับ พี่น้องผู้ขังข้างในได้นะครับ ก่อนเข้ามาฝากเราก็ต้องมีการคัดกรอง ล้างมือด้วยสบู่ล้างเจลอะไรต่างๆแล้วก็ให้เข้าญาติหนึ่งคนเข้าหนึ่งคนเท่านั้น
อ๋อ
เราไม่ให้เข้าเยอะเพราะเราก็ต้องป้องกัน
ครับ ครับ
ถ้า พี่น้องผู้ขังเรา ติดมาลำบากมาก
อืม
นะครับ
ครับ ทีนี้อย่างผู้ต้องขังก็ แน่นอนผู้ต้องขังของท่านเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้อยู่กันยังไงฮะในเวลา <laughs> มันเขายิ่งพยายามไม่อย่านอนใกล้กันอย่าเบียดเสียดกันอย่าใกล้ชิดกันนี้ทำไงฮะ
แต่ตอนนี้มันก็ไปตามสภาพ
ฮะ
มันก็อยู่ในเรือนจำมันแน่นอยู่แล้ว
แล้วทำไง
มันจะใช้ให้ห่างเป็น คนละเมตร2 เมตรมันไม่ได้ครับ
โอ้เลยฮะ
แต่เราก็ผ่านกระบวนการคัดกรองที่
แต่ต้องคัดกรองก่อนนะฮะ
ผมนำเรียนพี่อุดี้ว่า
อ๋อครับครับ
เราก็ผ่านกระบวนการคัดกรองต่างๆว่าผู้ขังของเราไม่ติดเชื้อแน่
อืม
แล้วก็คัดไปอยู่ตามแดนต่างๆอย่างนี้
อ๋อเรามีการคัดกรองกัน
นะครับ คัดกรอง
อย่างละเอียดเลยนะฮะ
ครับครับครับตรงนี้เราทางกรมราชทัณฑ์ได้เน้นย้ำมาตลอดครับ
เพราะฉะนั้นให้ญาติและกับหรือว่าพี่น้องประชาชนไว้ใจได้เลยนะฮะเรื่องการที่จะ
ครับ แล้วสำหรับญาติเขาก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องผู้ขังว่า อยู่ข้างในเป็นไงบ้างอะไรบ้างผมก็เปิดกลุ่มไลน์ญาติ
อ๋อ ให้สอบถามมาได้
ญาติสอบถามข้อมูลข่าวสารจากทางเรือนจำได้มีความคิดถึงห่วงใยนู่นนี่นั้นเราก็ก๊อปข้อมูล จากไลน์เอาไปให้ญาติแต่ละแดนแต่ละคนได้รับรู้รับทราบ
อืม
ญาติทางบ้านสบายดีนะเป็นห่วงนะแล้วเขาเขียนมาคือเพื่อให้เขาสบายใจ
อ๋อครับนี่ก็หายห่วงไม่ได้นะฮะสำหรับเรื่องโควิดเนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับให้เขาสบายใจเป็นระดับหนึ่ง
อืมครับทีนี้ถ้าเราคุยกันแล้ว ไม่ได้มีหน้ากากสวมก็จะไม่รู้ว่าท่านกำลังเครียดหรือว่ากำลังยิ้มแย้มแจ่มใส
<laughs> ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
ทีนี้ผมก็เลยจะมาทีนี้จะมาถามเรื่องงานแล้ว
ครับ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 
ตอนนี้ถ้าพูดถึงงานทั่วๆไปตอนนี้อะไรไปยังไงถึงไหนฮะ
สำหรับงานตรงที่เรานั่งอยู่ตรงศาลา แปดเหลี่ยมเรือนกำลังใจ อาคารกำลังใจเรือนจันแลนด์แอทจันทบุรีนะตรงนี้เราทำเป็นฐานที่เป็นห้องประชุม
ครับ
ห้องจัดเลี้ยงห้องรับสัมมนาต่างๆแล้วก็ห้องจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ ของพี่น้องผู้ขังตรงนี้ ผมจะจำลองลักษณะตลาดน้ำสี่ภาค
ตลาดน้ำสี่ภาคนะฮะ
ครับเพราะตรงสี่ภาค
ครับ
เพราะตรงนี้เป็นป่าชายเลนก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงป่าชายเลน
ครับ
พลังงานทดแทนนะครับประมาณนี้
ถ้าตลาดน้ำสี่ภาคนี้ตอนนี้ท่านดำเนินการไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ผมว่าก็ได้ถึง 50% อย่างมือแต่ก็
อ๋อเอาประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นนะฮะ
ครับ แต่คิดว่าอีกประมาณเดือน2 เดือนก็เสร็จครับ เสร็จก็ที่สำคัญคือตรงนี้ตอนนี้ เราได้ผู้ใหญ่ใจดี
เออ
นายกโจ้ของเรา
ตอนนี้ยกตัว
นายกโจ้ธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีท่านเมตตาสนับสนุนงบประมาณมา
อ่า
เทปูนถนนเทลานจอดรถชุมชนให้กับ
โอ้ที่กำลังเทคอนกรีตรอบๆอยู่นะฮะ
ตรงนี้รอบเลยครับ ครับครับแล้วท่านก็มาตรวจงานท่านก็บอกว่าตรงนี้เราน่าจะทำเป็นศูนย์เกี่ยวกับพลังงานทดแทน ท่านก็มอบ สนับสนุนพลังงานทดแทน แสงอาทิตย์ให้อีก 750,000
อ๋อ โอ้ดีจังเลย
ท่านอนุมัติในหลักการแล้วผมก็รีบเสนอหนังสือเลยเพราะท่านเป็นคนทำงานเร็วเราก็รีบส่งหนังสือคิดว่าคงไม่ช้าเดี๋ยวท่านก็คงมาดำเนินการให้
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลน เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงพลังงานทดแทน
ครับ
อีกที่หนึ่ง
ครับ
และที่สำคัญคือตรงนี้ ผมต้องการให้คนรุ่นหลังเขาได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนจันทร์
อืม
คนจันทร์สมัยก่อนเขาทำอะไรบ้างนะครับมาเมืองจันทร์ก็มีทุเรียนเงาะ พลอยแต่ตอนนี้พลอยหมดแล้วนะครับตอนนี้พลอยหมดแล้วก็เราก็จะได้ไอ้เครื่องร่อนพลอยของพ่อค้าพลอยเก่าๆที่ เขาเลิกใช้แล้วก็มาจำลองเขาเห็นอยู่ตรงนี้
อืม
นะครับแล้วก็จะปลูกกกแล้วก็เอากกนั้นไป ไปเกี่ยวไปต้มไปต้มไปตากแดดแล้วก็ไปย้อมแล้วก็มาทอแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วตรงนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องการให้
อ๋อ
นักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปได้มาเรียนรู้กัน ทอเสื่อที่มาทำเป็นเสื่อมาทำเป็นกระเป๋าอะไรนู่นนี่นั่นนะครับตรงนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องการให้ประชาชนทั่วไปมาสัมผัส
อืม อืม
พี่น้องผู้ต้องขังตัวเป็นๆเลยตรงนี้
อืม
จะเป็นร้านกาแฟเป็นร้านครัวไทยนะครับเป็นที่ฝึกอาชีพทอเสื่อต่างๆให้เขาเห็นว่าผู้ต้องขังที่เขาก้าวเดินพลาดก้าวพลาดเดินผิดจังหวะมาในเรือนจำนั้นเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ให้เขามาสัมผัสเลย เพราะอย่างน้อยก็เวลาเขาพ้นโทษปล่อยตัวไป พวก บุคคลภายนอกก็ได้ ว่าจ้างไปทำงานได้
อืม
คือไม่ได้ปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนี้นะครับแต่แล้วตอนนี้พี่น้องผู้ขังของเราที่มาฝึกอยู่ที่ร้านครัวไทย
นะฮะ
นะครับทางร้านจันทรก็รับไปทำงานหลายคนแล้ว
รับไปแล้วนะฮะคือเขาพ้นโทษไปแล้วก็เลยได้
รับไปแล้ว รับไปทำงานเลยเป็นแม่ครัวไปแล้ว
ครอบครัวไปเลย โอ้โหดีจัง
นะครับแล้วก็เอ็มไทยก็รับแรงงานของเราไปทำงาน
ทีนี้ก็ต้องเอาคนอื่นมาแทน
แล้วก็เอาคนหมุนเวียนออกมา
หมุนเวียนเนี่ยแต่ว่า
พอเข้าหลักเกณฑ์แล้วก็หมุนเวียนมาทำตรงนี้
ครับแต่มัน จะดีตรงที่ว่าเวลาที่ออกมาทำงานอยู่ด้านนอกเนี่ยนะฮะถึงเวลาปุ๊บจะมีคนมาซื้อเหมือนจะถ้าเป็นเหมือนจะเป็นนักมวยก็ซื้อตัวไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะที่จะมีคือมาล็อกเอาตัวไปเลยนะฮะไปทำงานมีงานทำเลย
ครับครับ ครับ
โอ้โหดี
คือเขาออกไปเขาก็ไม่เฟ้งฟาง
ครับ
ผมก็พยายามพูดกับ
อืม
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่จะเป็นนายกอบตอบจ กำนันผู้ใหญ่บ้านเวลาบุคคลเหล่านี้ที่เขาออกไปเราจะไปซ้ำเติมเขาว่าเขาคนขี้คุกขี้ตาราง
ครับ
บางคนเขา ติดคุกเพราะว่าเขาขาดสติ
อืม
เขาขาดสติเขาไม่ยั้งคิดว่าถ้าเกิดเขาไปทำเอาไปหยิบยาเนี่ยเขาได้แค่1,000 บาทเพื่อไปซื้อนมซื้อลูกมันไม่คุ้มค่ามาติดคุกตั้งหลายเดือนหลายปีมันไม่ใช่
ครับ
เราต้องให้ข้อคิดให้เขามีภูมิคุ้มกันในใจให้ที่เขาเข้มแข็งขึ้น
ครับแล้วคนที่พ้นทุกที่พ้นไปหรือว่าออกจากร้าน ที่ทำอาหารอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้มีโอกาสกลับมาคารวะท่านผบ.บางอย่างฮะ
เขาก็ส่งมาทางไลน์ทางเฟซอยู่แล้วก็เราก็มี
อ๋อ อะไรฮะ
ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ไปติดตามอยู่เพราะกรมเราให้ติดตามอยู่แล้วก็เราก็มีหนังสือไปที่ผู้นำท้องถิ่นท้องที่พวกนายกอบต กำนันผู้ใหญ่บ้านไปติดตามไปดูแลให้อยู่เขาไปรายงานว่าไปตรวจดูว่าตรงนี้เขาทำมาหากิน
อืม
อยู่ดีไม่ทำผิดบางคนก็ตรงนี้ก็มี
อืม
กาฟิลนะครับที่อยู่ร้านกาแฟแล้วก็ไป ขายกาแฟที่ ร้านซ่อมรถยนต์ของแฟนเขาเลย
อ๋อ
เขาเอาอู่ซ่อมรถยนต์ของแฟนเขามาวิกฤตมาเป็นโอกาส
ครับ
เอาร้านกาแฟตรงนี้ไปตั้ง ที่อู่เขา
อืม
คนมาซ่อมรถมาทำรถก็นั่งรอไปก็ขายกาแฟขาย เบอร์เบอรี่อะไร ต่างๆสุดแล้วตอนนี้ทุกวันนี้เขามีความสุขเขาได้วันละ900 1,000 800เขาอยู่ได้แล้วไม่ต้องออกนอกบ้าน ก็เท่ากับ อยู่ดูแลสามีดูแลครอบครัวไป นะครับตรงนี้ก็น่าจะโอเคอยู่
ครับการที่ได้รับรางวัลคุดทองคำนี่โอ้โหเขาควบคุมฝูงคนที่รักใครทั้งไลน์ทั้งเฟซเข้ามาเยอะแยะ
เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
เลย
ครับเยอะอยู่เยอะอยู่ครับ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะ
ครับครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ครับอีกสองท่านมีอะไรที่จะกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนนะในโอกาสที่ท่านได้รับรางวัลหรือจะพูดเรื่องใดก็ได้นะที่อยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนเชิญนะ
ถ้าจะให้ฝากพี่น้องประชาชนก็มีเรื่อง เกี่ยวกับพี่น้องผู้ก้าวพลาดของเรา ที่ก้าวพลาดเดินผิดจังหวะไม่ใช่ที่จันทบุรีอย่างเดียวจะเป็น ที่ตราดหรือทั่วประเทศที่เขาออกมาพ้นโทษปล่อยตัวมาเราให้โอกาสเขานิดหนึ่ง ให้โอกาสนิดหนึ่งแล้วก็ให้ข้อคิดชี้แนะแนวทางเขาถ้าเกิดเรามีงานให้เขาทำว่าจ้างงานให้เขาทำ ก็ลองใช้เขาดูก่อน ผมว่าพวกนี้เขาเก่งแต่พวกเรา บางคน จะไปตราหน้าเขาขี้คุกที่ตารางแล้วก็ปัดเขาออกไปจากสังคมเลยเพราะเขาไม่มีที่ยืนเขาไม่มีอาหารที่จะกินไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารกิน ความคิดเขาก็ ไปย่ำที่เดิม นะครับคือเราไม่ให้โอกาสเขาแต่ถ้าเราให้โอกาสเขาผมว่าโอกาสที่ เขาจะเป็นคนดีนั่นมีสูงเขาทำประโยชน์ให้เขาเป็นประชาชนสังคมสูงนะครับแล้วที่สำคัญคือเรามันก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล นะครับโดยเฉพาะโครงการ กำลังใจของพระองค์ภานะครับภายใต้โครงการกำลังใจของพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาที่ท่านดำเนินการโครงการกำลังใจตอนนี้ทั่วประเทศ นะครับทั่วประเทศหลายเรือนจำดำเนินการอยู่ แล้วอย่างที่เขาระกำจังหวัดตราดนะครับท่านก็ดำเนินการที่จันทบุรีท่านก็ดำเนินการใน แดนหญิงแดนชายมีโครงการพัฒนธรรมตรงนี้เป็นโครงการที่ดีครับโครงการที่ดีแล้วก็ ทำให้มีการฝึก จิตใจพี่น้องผู้ขัง นะครับเพราะฉะนั้น การให้กำลังใจของพระองค์ท่าน ถ้าเราช่วยกันให้กำลังใจต่อให้เขาต่อละผมว่า เราก็จะได้บุญ นะครับเท่าก็ได้ส่งเสริมโครงการของพระองค์ท่านส่งเสริมพี่น้องผู้ก้าวพลาดเดินผิดจังหวะเขาให้เขามีที่ยืนในสังคมนะครับ
ครับตอนนี้เหตุการณ์ร้ายๆไม่มีนะฮะ
ไม่มี
อยู่อย่างสงบดีนะครับ
ยังเรียบร้อยดีอยู่
ยังไงก็ขอให้ปลอดจากโรคที่กำลังอาละวาดอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็ เข้มงวดอยู่
ครับครับ
ป้องกันอยู่
ครับมีโอกาสครั้งต่อไปถ้ามีอะไรจะให้ประชาสัมพันธ์ท่านก็เรียนเชิญได้ CTV ยินดีฮะ
ได้ขอบคุณ
CCTV ยินดีต้อนรับบุคคลที่เป็นตัวแบบอย่างที่ดีให้กับจังหวัดจันทบุรีนะฮะวันนี้ตัวผมเองก็ขอแสดงความดีใจกับท่านด้วยฮะที่ได้รับรางวัลคุดทองคำในครั้งนี้นะฮะ
ครับ ไม่ผมพูดเสริมนิดหนึ่งตรงนี้ที่ว่านะ
ได้
คือตรงนี้ที่ผมทำเป็นเรือนจันแลนเนี่ยตรงนี้นะ
เรื่องจันแรง
แล้วที่ผมปั้นกระต่าย นะปั้นกระต่ายสูงประมาณ6 เมตรถึงใบหูก็ประมาณ9 เมตร
กำลังปั้นอยู่
เลยเสาไฟฟ้า3ตัว
ใกล้จะเสร็จ
แล้วชูป้าย Inspire by President ของพระองค์ท่าน กระต่ายคือเป็นสัญลักษณ์ของคนจันทร์
เป็นคนจันทร์
ตรงนี้เราจะทำเป็นจุดแลนด์มาร์คให้กับพี่น้องประชาชนได้มา พักผ่อนหย่อนใจ
ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปด้วยท่องเที่ยวเพราะตรงนี้มันใจกลางเมืองของจันทบุรีแล้วตอนนี้ที่ท่านยกโจ้มาทำสนับสนุนลานจอดรถชุมชนให้
ครับ อืมแจ๋วเลย
ทำเทถนนให้
ครับ
เพียงพอแน่นอนแล้วท่านเมตตาที่จะสนับสนุนโซลาร์เซลล์ให้เราอีกนะครับแล้วก็เราเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด พลังงานแสงอาทิตย์แล้วพี่น้องผู้ประชาชนทั่วไปจะได้มาศึกษามาเรียนรู้นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้มาศึกษาเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ที่บ้าน นะครับไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมัน ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้านะครับท่านมีวิสัยทัศน์ที่เยี่ยมท่านมาดูแป๊บเดียวท่านคิดผบ.เอาเลยทำหนังสือมาเลยต้องขอบคุณท่านนายกโจ้จริงๆนายกท่านพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับที่ท่านได้สนับสนุนคนจันทร์ ทุกถิ่นทุกท้องถิ่นท้องที่ที่ขอมาท่านให้หมดครับ ผม รู้จักท่านมานานหลายสิบปีท่านเป็นคนที่ทำงานแล้วก็จริงใจกับทุกคนรักทุกคน ครับ
งั้นเท่านี้นะฮะวันนี้ขอบคุณท่านมากครับขอท่านโชคดีนะครับท่านโชคดีนะฮะภายในเรือนจำโชคดีหมดเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านอเนกนะฮะอเนกทองลอยผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้ให้เกียรติในรายการนะครับก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าวันที่1 เมษายนเป็นวันข้าราชการพลเรือนซึ่งปีนี้ปรากฏว่าตัวท่านเองนั้นได้รับรางวัล นั้นก็เป็นรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นซึ่งเป็นรางวัลครุฑทองคำนะฮะแต่ทีนี้ถ้าผมพูดจะลำยุทธมีโอกาสเรียนสัมภาษณ์ท่านเป็นคนแรกแต่ท่านต่อไปเดี๋ยวก็จะได้สัมภาษณ์ตามมานะฮะสำหรับบุคคลที่ได้รับรางวัลครุฑทองคำมีจริงๆแล้วมีทั้งหมด3ท่านด้วยกันนะนอกจากท่านอเนกท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดจันทบุรีแล้วนะฮะก็จะมีท่านปกครองบุญชูกุศลที่ผมรู้จักมานานนะท่านเป็นนายอำเภอแก่งหางแมวปัจจุบันนี้นะครับรวมไปถึงนางสมจิตยาใจนะครับนักวิชาการ สาธารณสุขชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะทั้ง3ท่านเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นและได้รับ ครุฑทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขอแสดงความดีใจด้วยนะฮะและอีกสำหรับผู้ที่เป็นข้าราชการดีเด่นประจำจังหวัดจันทบุรีอีก3ท่านก็ขอแสดงความดีใจกับท่านเช่นเดียวกันวันนี้ผมพร้อมด้วยท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดจันทบุรีลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับดีครับ